ตลอดเวลา
บ่ได้ยินคำว่าเรียกว่าพ่อเลยครับเป็น20 ปีแล้วครับ
จำภาพได้ไหมตอนเด็กๆ
จำได้ครับแต่ว่าความจนนะครับ ความจนที่ไหนเราต้องแยกกันจากกันครับผมก็บ่รู้กันครับผมแต่ว่าผมคิดถึงลูกตลอดครับกับคิดถึงแม่ครับ
หันกลับมามองได้แล้วครับ บาสและเอ็มครับลูกของพี่วิเชียรครับ20
โอ้
ปีนะครับไม่ได้เจอกันครับ
พ่อบ้านมาหาพ่อมาหาพ่อ
นี่คือต้นมะพร้าว3ต้นครับสูง18 เมตร ระยะห่างประมาณ8 เมตรครับ ท่านผู้การครับเดี๋ยวพี่วิเชียรเนี่ยจะขึ้นต้นมะพร้าวครับ จากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่ง ให้ทายว่าท่าในการที่จะข้ามจากอีกต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งเนี่ยจะใช้ท่าอะไรครับ กรรมการที่ ทายถูก ตรงกับท่าที่เรากำหนดไว้ตรงนี้ครับ จะได้รับของที่ระลึกครับทีมงานครับขอรางวัลขึ้นมาก่อนครับ
อุ้ย
อันนี้เป็นของพื้นเมือง
อะไรอ่ะอย่าบอกว่า
พี่วิเชียรอธิบายหน่อยคืออะไรบ้างเนี่ย
กะละแมมีป่ะ
อะไรพี่เชียร
ปลาหมึกแห้งครับ
ปลาหมึกแห้ง
อ๋อปลาหมึก
ครับผมแล้วก็อะไร
มีปลาหมึกแห้งครับ
ครับผม
ปลาหมึกแห้งมะพร้าวหอมเนี่ยครับ เป็นของท้องถิ่นครับ
โอ้โหย
ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับ
ทั้งกระจาดนี้เลยเหรอคะ
ทั้งหมดเลยเราให้หมดเลย
คนแพ้ได้กระจาดได้ไหมฮะ
กระจาดก็ไม่ให้
โอ้โหใจคุณทำด้วยอะไรวะ
ให้ผู้ชนะใครจะตอบก่อนครับ
เราเคยเห็นที่เขาโยนตัวเองจากข้างบนไปแล้วเนี่ย มันก็จะคล้ายๆสามอะนะ
เอากูเลือก
ครูเอาหมายเลข3อ่ะ
ครูเงาะเลือกหมายเลข3
ค่ะ
กูเลือก3แล้วใช่ไหม
ฮะ
ทีงั้นผมเอา2
พี่หอยเลือก2โตก็ต้องเป็น1 ถ้าเลือกได้เลือกอะไรครับ
ได้ครับ ผมก็คิดว่าผมก็จะเลือกหนึ่งนะครับเพราะว่าสองมันเหมือนกับปีนเขาอะครับมันไม่น่าจะพาดโผนขนาดนี้หรือเปล่าครับสอง
มันธรรมดาอันนั้น
3 นี่คืออารมณ์ทาซาน
หรอ
ผมเชื่อว่าหมายเลข2เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเหมือนโคบาน
ครับผม ครับ
ปีนอยู่ต้นหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วผูกเงื่อนพิรอด
ครับ อ่างพิรอด
แล้วให้มันเป็นแบบวงกลมใช่ไหมแล้วเหวี่ยงเกาะอยู่มือ
ครับ
บ่วงบาทบ่วงบาท
หนึ่งเหวี่ยง ปุ๊บแล้วก็ดึงปุ๊บเขาผูกต้นหนึ่งต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่ง
แล้วก็ไต่ไป แล้วก็ไต่ไป
แล้วก็เป็นเส้นอย่างนี้แล้วเขาก็ไต่เหมือนแบบ
เหมือนทหารเวลาฝึกประมาณนั้น
ใช่
พี่ชายผมดูหนังเยอะครับ ดูหนังเยอะ
<laughs> อินเดียนาโจน
ดูหนังเยอะ
ใครจะตอบถูกไปชมภาพเฉลยกันครับ
เห็นไหม
เชือกของเราไหมครับหรือว่าเชือกของเราเราต้องลงทุนนะ
ใช่เชือกของผม ครับต้องเปลี่ยนใหม่ตลอดนะครับ
อ๋อเพราะมันเปื่อย
ครับมันอยู่ได้ 3 เดือนต้องเปื่อยครับ
มันเปื่อยแล้วมัน แพงไหมครับ
ก็เพ่น800ครับผม
เอานี่800นะ
ครับผม
โอ้มันมีต้นทุนด้วยนะ
เห็นไหม
ท่านผู้การครับไม่มี
ผูกเงื่อนพิรอด
safety นะครับไม่มี safety นี่คือตัวเปล่าครับ ไม่อนุญาตให้พลาด 18 เมตรนะครับ
มือเปล่าเลย
ใส่เทปตี้ไม่ได้เกะกะ
เนี่ยฮะคือจริงๆอ่ะผมว่าใส่ได้แต่พี่เขารู้สึกว่าใส่แล้วอึดอัด นี่ขึ้นมาต้นแรกแล้วนะครับ แล้วก็ เอาเชือกมาคล้องต้นแรกครับ
เฮ้ยบ่วงบาทจริงด้วยพี่หอย
ผมถูกอยู่แล้ว
แล้วก็มีการเหวี่ยงครับ แล้วโยน
เป็นไงล่ะเป๊ะเป๊ะ
ไม่เชิงบ่วงบาทครับแต่เป็นการโยนเพื่อให้ล็อก แล้วก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งที่อยู่ข้างล่าง มันเป็นตุ้มใช่ไหมครับ
ครับเป็นลูกเหล็กครับ
ลูกเหล็กตุ้มฮะ
ลูกเหล็ก
แล้วก็มีการล็อกเพื่อให้แข็งแรงครับเรามาดูท่านะครับท่าจะเป็นท่าอะไรครับเลข1เลข2หรือเลข3ครับ ท่าที่ไปคือ
ขอให้เป็นเลข1เถอะดูทรงไม่ใช่3แล้วขอเลข1
ท่าที่ไปคือ
เลข1นี่ไงนั่งไป
เลข1
เลข1ครับ เชือกต้องมั่นใจว่าเขาแข็งแรงนะครับ เชือกต้องมั่นใจว่าเขาแข็งแรงนะเพราะว่าเขาเชือกนี้คือดูแลชีวิตเราอ่ะ
ครับมันเท่ากับชีวิตของเราเลยครับเชือกถ้ามีรอยตำหนิต้องเปลี่ยนทันทีเลยครับ
โอ้นี่เป็นอาชีพที่เสี่ยงมากๆนะครับแล้วก็คือทำแบบนี้ในทุกวัน
ครับ ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ตาครับผม บางทีขึ้นไปก็เจอ ตะขาบเจอแมงป่องเจอ
โอ้เพราะเขามีสัตว์ที่อาศัยอยู่ด้วย
ครับมีทุกอย่างครับเหมือนกับอยู่ข้างล่างเลยครับ
ตะขาบเขาขึ้นมาอยู่สูงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อยู่ครับ
เอาละครับกำลังจะเคลี้ยงไปอีกต้นครับ
วิ่งเคลี้ยงอย่างเงี้ย
ยังไปอีก
มันไปรัดเองหรือว่ามันไปอะไรครับ
มัน
ไปคล้อง
แม่นด้วย
เองครับผมมันรัดเองมันครับผม
มันแม่นด้วยครับคือน้ำหนักครับคือเป็นน้ำหนักแล้วก็พอเขาเลยปุ๊บเนี่ยเราปล่อยเชือก
แล้วก็ดึง
แล้วข้างล่างก็ช่วยล็อกให้
โอ้แล้วมันมี
ทำงานร่วมกัน
ไหมน่ะ
เชือกต้องมั่นคงแข็งแรงมากๆครับ
แต่ต้นนี้สูงกว่าเพื่อนครับ
อ๋อคือเรากำลังจะไต่ขึ้นไปต้นที่สูงขึ้น
ต้นนี้สูงกว่าเพื่อน สูงมากกว่าเพื่อนเลยครับ
อุ้ยนี่คือท่าที่สองอ่ะ
และท่าต่อมาคือ
อ้าว
ท่าที่สองครับพี่หอยตอบถูกครับ
มันใช่อยู่แล้ว
มีแต่ฉันสินะ
ปรากฏว่าตอนนี้ใช้สองท่านะครับท่าที่หนึ่งและท่าที่สองครับ
มันอาจจะใช้สามท่าโอ้
ใช้สามท่าเหรอแต่ไม่เมื่อกี้ตอนที่เห็นเป็นเงา silhouette อ่ะเป็นทรงขา ของหนึ่งกับสอง
โอ้เราต้องมั่นใจว่า
แต่สามไม่มี
ต้องมั่นใจครับ
ทางมะพร้าวแข็งแรงมาก
ครับต้องมั่นใจคนข้างล่างด้วยครับ
เพราะเขาคอยดูแลเราอยู่ด้วยคือเพื่อนกันนะ
ถ้าคนเป็นข้างล่างไว้ใจไม่ได้คือก็เรียบร้อยเลยครับ
นี่ได้มะพร้าวมาลูกหนึ่งนะครับ และ สังเกตอะไรบางอย่างนะครับ
ตอนลงนะครับ
สังเกตอะไรบางอย่างครับ
ลงแล้ว
และนี่คือ ท่าที่สามครับ
สามท่าเลย
เป็นท่าที่สามคือท่าลงครับไม่ใช่ท่าปีนข้ามไม่นับ ไม่นับ ผู้ตอบถูกมี2คนครับพี่หอยกับโตครับแล้วจะมีแบ่งอะไรให้เพื่อนไหมครับพี่หอย
อะไรนะ
จะมีแบ่งอะไรให้เพื่อนไหมฮะ
พี่ซุปถามผิดคนละค่ะ
โอ้ มาจากใต้เลยนะ มะพร้าว
ทีมงานครับเก็บของก่อนแล้วเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับเชิญครับ ทีมงานอุปกรณ์มาเลยครับ
ปีน
ที่นี่ครับ
ปีนสดๆเลยเหรอ
ท่านผู้การครับอุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วโจทย์ที่เราจะท้าพี่วิเชียร ก็คือให้พี่วิเชียรปีนไปทำลายลูกโป่งทั้ง3ลูกครับกติกาคือ เท้าห้ามแตะพื้น
ข้ามไปเลย
เท้าห้ามแตะพื้นถ้าเท้าแตะพื้นนี่เกมจบเลย คำถามคือ พี่วิเชียรจะใช้เวลาเท่าไหร่ไม่มีรางวัลครับแต่อยากให้ครูแก้ตัว
30
โตว่า30วิ
เพราะว่าไม่ต้องลงนะครับเพราะว่าขึ้นปุ๊บแล้วก็ข้าม
มันยากมันเชือกมันยงไปยงมา ครูว่า28ไป
ครูว่า28วิ
ค่ะ
พี่หอยครับ
45
พี่ว่า45วิ
ครับ
พี่ว่า45วิครูว่า28โตว่า30
ครับ
พี่วิเชียรครับขอพี่ทำภารกิจนี้ด้วยความปลอดภัยและสุดความสามารถนะครับ
ครับผม
แล้วมาดูกันว่าเวลากรรมการท่านใดตอบได้ใกล้เคียงที่สุดพวกเราครับกำลังใจพี่วิเชียรนะครับ
1 2 3 4 7
เหวี่ยง
7 4 28
น่าจะเหวี่ยง
ครูเงาะว่า28วิโตว่า30และพี่หอยว่า45นะครับ ตัวเลขใดจะใกล้เคียงกับความสามารถของพี่วิเชียรครับ เตรียมตัว เริ่มครับ
โอ้โหหนีบอย่างนี้เลย
ลูกแรกครับ
เหวี่ยงอุ้ย
มาแล้วครับ ลูกสองครับ
เหวี่ยงไป
ลูกสุดท้ายต้องไปอีกฝั่งครับ ได้นะครับ
โอ้โหเกี่ยว
สุดยอด
ไม่นะ
ไปเลยค่ะ
พอดีเป๊ะเลย
และตัวเลขที่ได้คือ
28
27 วินาที
28คือ28
พอดีเป๊ะ
คือ28อ่ะ
เร็วมากนะครับ
เร็วมาก
เฉลี่ยตก
แข็งแรงมาก
เชือกเส้นละ9วิครับพี่วิเชียรใช้เวลาไป27 วินาทีครับ
โอ้คุณใกล้เคียงมาก
และผู้ที่ตอบใกล้เคียงที่สุดคือครูเงาะครับ
ผ่านครับ
ครับ โอ้ยจำผมได้ปะเนี่ย
ไหน ตายจะเห็นหน้ากันนะลูกเอ้ย ตายจะเห็นกันเนาะลูกไหล
ท่านผู้การครับ เวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมาก ขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการ เราก็ออกทางออนไลน์ครับ ทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับ เพราะจะได้มีเรื่องราวแปลก ๆ ได้ชมกันนะครับ แวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในคลิปถัดไปครับ